จะมีกันอยู่สองคนนะ
เขานุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกันสองคน
เออ
นี่บอสบอสเป็นชิปเปอร์แล้วพี่ฟ้าอีกคนเนาะ
อ้าว
ไป
ไม่ได้
เขาปะเนี่ย
ไม่ไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วเหรอ ไม่ได้อ้าว
แล้วเขาเป็นแฟนกันปะ
ไม่เอ้ายังไม่ได้เป็นแฟนเหรอ
ไม่รู้ต้องถามเขา
ทำไมต้องมองตากันขนาดนั้น
ไหนไปอยู่กับผู้ใหญ่ดิ
มาแล้วมาแล้วลูก
นะมานั่งนี่ผู้ใหญ่สอบสวนหน่อยเธอ
อ้าวไม่เข้าใจว่าเขาเป็นแฟนกันไปแล้ว
เอ้ย
เห็นเขาอยู่ด้วยกัน
พี่ฟ้า
เขาเห็นเขาอยู่
เมื่อกี้ถามว่าไผ่ไผ่แฟนอยู่ไหนอ่ะไผ่ก็ตอบนะว่าทำส้มตำอยู่
เอ้า
เขาไม่ปฏิเสธนะ
เออเขางงงิงงงงิงกันอยู่สองคนเนาะไม่ได้เป็นไง
อ่ะไหนเธอมาแถลงการหน่อยสิตอนนี้มีเวลาอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นแถลงการหน่อยตอนนี้
เหมือน feel เหมือนอะไรรู้ป่ะ feel เหมือนแบบว่าลูกเอาแฟนมาแนะนำอ่ะ
พ่อแม่
ตากูเลยทีเนี้ย
ไหนจะตอบถามพ่อเธอสิ
กูรอดละ
พ่ออะไรคะพ่อนี่แม่เหมือนกันเลย
แล้วนี่อะไร
ป้า
ป้าข้างบ้านชอบ อยากรู้อะไรกันเผือก เราชอบเผือกอยู่แล้วไง
ไม่แล้วปกแล้วปกตินอนด้วยกันปะนอนที่เนี่ยนอนด้วยกันปะ
ก็นอน
นอนดึกไหม
ดึกไหมดึกดึก
ดึก
ทำอะไรกันดึกดึก
ตอบเขาไปตรงๆเลยลูก
แล้วเล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์
อ๋อ
เล่นโทรศัพท์ด้วยกันเหรอ
ไลฟ์ไหมไลฟ์ไหม
ก็ก็มีบ้างแต่ก่อน
เฮ้ยคุยกันก่อน
อ๋อถ้าเกิดที่โรงแรมมีไลฟ์
เชื่ออย่างว่างงงิงงงงิงกันอยู่สองคน
ทำตัวให้ดูปกติหน่อย
ไม่ชอบบรรยากาศอย่างนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวก็ชิน
เดี๋ยวก็ชินเลยนะ
เลิกลักไป
อยากรู้อะไรไหม
ชายเกรงแล้ว
ถามแทน
ใครลูกชายเกลียนก้มหน้าก้มตาแล้วไง
อ่านเมนอ่านเมน
ไม่หนูไม่ได้ดูเลย
อ๋อ
มีโชว์อะไรพิเศษไหมวันที่สิบเจ็ดที่แบบว่า
ก็มีเนาะ
ที่เราจะไม่เหมือนคู่ใคร
ตีลังกาโชว์
เฮ้ยมีเปล่า
น่าจะเพลงนั้นแหละใช่ไหม
มีค่ะมี
ก็มี
อืมหรือเป็นคนสายตาสั้นเหรอ
ไม่หนูกองแสงเฉย
อ๋อดีนะตอบว่ากองแสงนี่ตอบแฟชั่น
จริงค่ะ หนาจริง
หนามากแว่นนั้น
สั้นมากหนามากแล้วแบบเขียนแบบว่าตาเล็กมาก
แล้วนี่ตัวติดกันตลอดเวลาแล้วถ้าห่างกันนี่ไม่เหงาแย่เหรอ
เหงาปะ
เออ
ได้ถามหนูตอบเองอะ
อยากรู้ไงก็ถามไง
ตอบความจริงไป
ก็มีบ้างแบบว่า ก็ถามทัก
แต่คุยกันตลอด
ทำอะไร
แต่พิมพ์คุย
เคยไปไปเที่ยวด้วยกันบ่อยปะ
โอ้พี่เค
เลิกลักอ่ะดูเลิกลัก
ไม่ไปเที่ยวด้วยมีตั้งแต่มาบ้านแกนี่มีแบบแอบไปเที่ยวด้วยกันบ้างไหม
ไม่ไม่แอบไปเลย
ไปเที่ยวด้วยกันแถวนี้มีแถวนี้มีไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่นะ
ถามไม่ใช่เลยนะจะไป
อะไรนะสแน็ค
แนะนำร้านหน่อย
ไม่หมายถึงตั้งแต่มาอยู่บ้านแกนะไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยวแต่หมายถึงว่าเมื่อก่อนที่อยู่นู่นแล้วก็มีไปเที่ยวกันบ้าง
ล่าสุดก็มีเหอะ
ไปไหนกันทำไมฉันไม่เห็นรู้
ไม่บอกไง
นานแล้วอาทิตย์ที่แล้ว
มีไหมมีไหมแถวเนี้ย
แถวนี้ไม่รู้ค่ะ
กูเข้าใจซุปเปอร์แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้นะ
ใช่แล้วทุกคน
ให้เกียรติความเลิ่กลั่กและลกโลกของลูกชายด้วย ต้องจะเอ็มมา
ไม่พี่ชายอย่ามองหนูอย่างนั้น
พี่ชาเขาถึงขั้นไปดูกับบอสเลยนะ
จริง
เห็นแล้ว
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรา